เชิญ
ถ่ายไว้เลยดิ ถ่ายหน้าจอปกติก่อน
ครับผม
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งมือเบสนะครับ แกล้งเหน่ง
ครับ
ว่าเขาจะ มีความรู้สึกยังไง ว่าคอมพิวเตอร์เขามีปัญหานะครับ ตอนนี้หน้าจอปกตินะฮะเราจะกลับด้านปึ๊บนี่ฮะ
ครับผม ครับผม
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยวะ
น่าจะปล่อยมีนาเนี่ยหาย น่าจะปล่อยหมดเอเวอรี่อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยววะ
เอาเถอะ
ต้องวอร์มอ่ะ
ฉันนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย จอทำไมกูจอกูทำไมเงี้ย
ยัง
เดี๋ยววะ
อ้าว อ้าวเอ้ยเอียงข้างนั่นแหละ
เฮ้ย
ไปลั่นแทง
เฮ้ย เวลาเนี่ย มาทางไหนเนี่ย
ไวรัสนอนตะแคง
ไปอ่ะเออเลิกอ่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนเนี่ย โคตรงงอ่ะ มาแต่
ท่านเห็น
โอ้
แต่เราไม่เห็นเลย
นั่น เอาละ
ลงมาลงมา
มาเนี่ย
จบตั้งอ่ะ ลูกเหี้ย
เหมือน LG
เอาละ เอาละ
เฮ้ยไปบอก เพื่อนบอกเลย เอา
มันมีเสลดอะแค่นั้นแหละ
กินแล้ววะ อ๋อ
ไม่ชิน
เฮ้ยกลับเป็นปกติเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อน เจอสิ่งแปลกประหลาดให้ อันอย่างของไม่เลย นั่นอย่ามึงไหน ไอ้สัตว์ เฮ้ย อันอย่างวะ เดี๋ยวไว้ไล่เลย
ไวรัสนอนตะแคง
เกินมาข้าป้า เออเฮียเจอเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ไว้ล่าเย็นดู
ทำไมไม่
เออ
เหี้ยพยายามเนี่ย ท่านเล่นอะไรเนี่ย อี แล้วอะไรเดียว
เสร็จแล้วแต่แล้ว
เฮ้ยวอร์มเสียงเว้ย
ครับ อะไรวะ พี่ไวรัสตัวใหม่
พี่ไวรัสอะไรไม่รู้
จริงเหรอ
จริงพี่พี่สตาร์ทแล้วเป็นเงี้ย เติ้ล ต้องถามเติ้ลแล้ว ดูไวรัสตัวนี้ดิ นี่ไง ไวรัสออกมา ทำให้จอเป็นแบบเนี้ย
ว่าต้องโทรไปเถอะว่า
ทำงานไม่ได้ทำจอแบบเนี้ย มีแก้เปล่า
ใช่บอกเอาเฟซ
รัดบ้าอะไรล่ะ
ง่ายกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ
นอนน้อยเลย
เฮ้ย
จริงเหรอ ไหนดูดิ อ่ะมัน rotate ได้นี่
ใช่ใช่ใช่
ทำไงพี่
โอเคครับสวัสดีครับ โน้ตบุ๊กเลยมันหนังสือวะ ตั้งมุมเนี้ย
อะไรวะ
เรายุเกิน
นี่
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ เรามีกล้องอยู่นี่ครับ แกล้งคนเองนะครับ
แกล้ง